ที่ดินดีๆมีให้เลือก
ครับ
ครับสวัสดีครับก็สวัสดีกับ คนตื่นที่ channel นะครับก็วันนี้ผมมี
ครับ
ที่ดินมานำเสนอคือแปลงนี้เลยครับซอย6ฝั่งตะวันตกนะครับ
ครับแปลงไร่อ้อยครับ
แปลงไร่อ้อยนะครับหน้าที่กว้างนะครับก็ประมาณ160 เมตร เศษๆนะครับก็ในที่ 46 ไร่นะครับเป็นเอกสารนส3ก ไอโทษนะครับนส4จครุฑแดงครับ
ครับ
พร้อมโอนและราคาอยู่ที่ 200,000 พร้อมโอนให้เลยครับน้ำไฟอยู่หน้าแปลงนะครับแล้วติดทางถนนนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับมาจาก ถนน4เลนโครงการ4เลนเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตรเศษๆเราก็ถึงแปลงที่นี่เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ช่องคนตื่นที่
ช่อง
channel
คนตื่นที่ channel นะครับก็
ครับ
มาชมแปลงจริงได้เลยครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ไร่ละ
ครับ
200,000 โอนให้ฟรีแล้วครับแล้วหรือมาต่อรอง สนใจจริงๆมาต่อรองกันที่ราคาที่หน้าแปลงได้เลยครับยินดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเบอร์โทรช่องทางการติดต่อกับเบอร์โทรก็
อยู่ในช่อง
ในคลิปเลยนะครับ
ครับ
ในช่องเลยครับครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีแปลงต่อไปก็จะนำเสนอให้ครับก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่ดินสวยๆครับ ซอย6ตะวันตกตำบลเมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเรานี่ครับครับสวัสดีครับ
เลือกไป โทรมาเมื่อไรเราจัดให้ทันใจ สักทีตรงนี้มีให้คุณเลือกมากมาย 0655838853 คนเต็มที่ channel สังหาคุณภาพโทรมาหาเราเลยขายที่ดินขายบ้านขายคอนโดทำฟาร์มทำโรงงานก็มีให้โชว์จะเล็กจะใหญ่ทุกโซนทั่วไทยโทรมาหาเลยไม่ต้องรอ อยากได้อะไร โทรมาเลยนะครับ 0655838853 คนเต็มที่ channel อสังหาในฝัน รอคุณมาคว้าเอาเลย ที่ดินมีฝันฟ้าใสจัดให้อยากมีนาไว้ทำนา อยากปลูกผักไว้หน้าบ้านมีน้ำมีน้ำมีทางทำการเกษตรไป เขารับรอบรถยังไม่ขาดสายจะทำรีสอร์ทบ้านสวนก็ได้ แบ่งขายแบ่งผ่อนง่ายๆได้ น้องฟ้าใสพาเดินดูทุกแปลง พิกัดดีๆต้องรีบคว้าไว้เร็วเร็วเร็วถ้าหาที่ดินบนภูเขา วิวเขาเขียวๆสวยจับใจ ทำ การเกษตร หรือจะปลูกบ้านไว้ ชีวิตดีๆอยู่ใกล้ธรรมชาติ ช่องคนอื่นที่ไม่ธรรมดา ไม่ต้องฝันอีกต่อไปแล้วนะ มาซื้อไว้เลยที่ดินในฝันที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้คนตื่นที่พาดูทุกแปลงทุกมุมทุกวิว ที่ดีราคาดี ต้องรีบเลยค่ะ ถ้าหาที่ดินบนภูเขา วิวเขาเขียวๆสวยจับใจทำการเกษตร หรือจะปลูกบ้านไว้ ชีวิตดีๆอยู่ใกล้ธรรมชาติชอบคนตื่นที่
พ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดกันบ้างครับ แปลงที่ดินมื้อนี้สวยถูกใจบ้างบ่ครับ สนใจแปลงที่ดินสวยถูกใจครับเด้อ หรือโทรสอบถามพูดคุยกะ ให้โทรมาพูดคุยครับเด้อ เบอร์แรก 0655838853 เบอร์ที่ 2 ครับเด้อ 0843683449 ครับเด้อ โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านขอบคุณครับเด้อ
ไม่ไกลจากคุณ ที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้ คนตื่นที่พาดูทุกแปลงทุกมุมทุกวิวที่ดีราคาดี ต้องรีบเลยค่ะ จะปลูกบ้านหรือทำไร่ทำนาก็พร้อมหมด ที่ดินดีๆมีให้เลือกจะบ้านหรือคอนโดก็จัดไป ไม่ว่าคุณจะมองหาอะไร ที่อยู่ในฝันหรือลงทุนไกลๆตึกแถวก็เมืองหรือแปลงใหญ่ในไรเราจะให้ได้ไม่ต้องในใจ เราดูแลทุกขั้นตอนให้ แค่คุณบอกฝันแล้วเราจะไป หา